วันนี้นะคะมาทำความรู้จักกับมหาวิทยาลัย Shanghai Jiaotong นะคะ มหาลัยนี้นะคะมีอายุทั้งหมด 126 ปีแล้วนะคะ เป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำของเมืองเซี่ยงไฮ้นะคะ จุดเด่นของมหาวิทยาลัยนี้นะคะ อยู่ในโครงการ 985 211 Double First Class แล้วก็ C9 ด้วยนะคะ เป็นมหาลัย top 5 ที่ดีที่สุดในประเทศจีน top 46 ที่ดีที่สุดในโลกนะคะ แล้วก็โดดเด่นด้านสาขาวิศวกรรมศาสตร์ แล้วก็ภาษาจีนค่ะ ส่วนสาขาส่วนใหญ่นะคะจะเป็นภาคจีนหมดนะคะ ถ้าภาคอินเตอร์ป.ตรีนะคะ ก็จะเป็นสาขาพวกวิศวกรรมค่ะ เขามีการร่วมมือกับ U Michigan ของสหรัฐอเมริกาด้วยนะคะทำให้นักเรียนเนี่ยสามารถเรียนวิศวกรรมนะคะ กับนักเรียนจีนแต่เรียนเป็นภาคอินเตอร์นะคะ ซึ่งอันนี้สำคัญมากๆเลย เพราะว่าในประเทศจีนส่วนใหญ่อะค่ะ ก็จะไม่ใช่แบบนี้กัน ก็จะกลายเป็นว่าแบบเรียนแยกนะคะ แต่นี่คือเรียนรวมกับคนจีนค่ะ แต่ว่าค่าเทอมก็ไม่เบาเลยทีเดียวนะคะ ค่าเทอมอยู่ที่ 80,000 หยวนต่อปีนะคะ หรือว่า 400,000 บาทต่อปีค่ะ คะแนนสอบที่เราต้องใช้ยื่นสาขานี้นะคะ กับ U Michigan ใน Shanghai Jiaotong เนี่ย น้องต้องมี SAT นะคะ ประมาณ 1,310 ถึง 1,450 แล้วก็ต้องมีคะแนนคณิตศาสตร์ 730 ถึง 780 นะคะ หรือว่าต้องมีคะแนน ACT นะคะ 32 ถึง 35 โดยคณิตศาสตร์ต้องมี 31 ถึง 36 ค่ะ แล้วก็จะต้องมีการสอบเข้าด้วยนะคะ ถ้าเป็นภาคอินเตอร์นะคะ จะต้องสอบวิชาคณิต ฟิสิกส์ อังกฤษนะคะ ส่วนถ้าเป็นภาคจีนอื่นๆนะคะ ก็ต้องมีการสอบเข้าเช่นกันค่ะ แต่ว่าถ้าภาคจีนนะคะ ก็จะราคาถูกหน่อยนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 24,800 หยวนต่อปีค่ะ และนักเรียนก็สามารถสมัครทุนรัฐบาลเมืองเซี่ยงไฮ้ได้ด้วยนะคะ ซึ่งก็จะครอบคลุมได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวค่ะ ส่วนน้องๆที่สนใจภาคจีนนะคะ ต้องมีคะแนน HSK 5 200 คะแนนนะคะ แล้วก็คะแนนภาคเขียนนะคะ ต้องมี 60 คะแนนขึ้นไปค่ะ หรือว่า HSK 6 180 คะแนน แล้วก็ภาคเขียนต้องมี 60 คะแนนขึ้นไปเช่นกันนะคะ ส่วนคะแนนภาษาอังกฤษที่ต้องมีนะคะ ก็คือ TOEFL 80 การเขียนต้องมี 20 คะแนนขึ้นไป แล้วก็ IELTS 5.5 ภาคเขียนต้องมี 5.5 ขึ้นไปค่ะ ถ้าน้องๆมีคำถามอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาถามข้างล่างได้ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ follow แล้วเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย